เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางทีเราถึงต้องเข้าห้องน้ำบ่อยผิดปกติ อาการแบบนี้อาจจะดูเป็นเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ แต่มันก็สร้างความรำคาญใจได้ไม่น้อยเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงของอาการปัสสาวะบ่อย และเราจะรับมือกับมันยังไงได้บ้าง สำหรับหลาย ๆ คนนะครับไอ้ความรู้สึกปวดปัสสาวะที่มาแบบไม่เลือกเวลานี่มันกระทบชีวิตประจำวันเต็ม ๆ เลย ไม่ว่าจะเรื่องนอน เรื่องงานหรือการใช้ชีวิต แต่การทำความเข้าใจว่ามันเกิดจากอะไรก็นับเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดแล้วครับ โอเคครับ งั้นวันนี้เรามาไล่ดูกันไปทีละประเด็นเลย ตั้งแต่ว่าปัญหานี้มันเป็นเรื่องไกลตัวกว่าที่คิดยังไง ไปจนถึงสาเหตุที่ซ่อนอยู่ และแน่นอนครับตอนท้ายเรามีแผนรับมือง่าย ๆ มาฝากกันด้วย ต้องบอกเลยนะครับว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความไม่สะดวกสบาย แต่มันเป็นภาวะที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตโดยรวมของเราได้เลย ตั้งแต่การนอนหลับที่ไม่เต็มอิ่ม ไปจนถึงสุขภาพจิตที่อาจจะแย่ลงตามไปด้วย โอ้โห ดูตัวเลขนี้สิครับ อาจจะน่าตกใจนิดหน่อย แต่ข้อมูลชี้ว่าผู้ใหญ่ที่อายุเกิน 60 ปี มากกว่า 80%เลยนะ ต้องเจอกับการลุกมาปัสสาวะตอนกลางคืน นี่จึงไม่ใช่ปัญหาส่วนน้อยเลยครับ แต่เป็นเรื่องที่พบได้ทั่วไปมากๆ เมื่ออายุมากขึ้น แล้วผลกระทบเนี่ยมันไม่ได้จบแค่ในห้องน้ำนะครับ เพราะพอนอนไม่พอ สุขภาพจิตก็อาจจะแย่ลงได้ ที่สำคัญเลย